ประมาณยี่สิบกว่าช่องนะครับ ก็ทีวีดิจิตอลเราก็สามารถชมได้
นี่นะครับ แผงรับสัญญาณอย่างเงี้ย การตั้งก็ไม่ยากนะครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องผมเองสเตชันอยู่นะครับ ผมช่องผมก็จะทำเกี่ยวกับกล่องดาวเทียมทีวีดาวเทียม Wi-Fi อินเทอร์เน็ตพวกนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำวิธีการใช้งานของไอ้กล่องทีวีดิจิตอลนะครับทีวีดิจิตอลกับกล่องทีวีดาวเทียมต่างกันนะครับ ทีวีดิจิตอลก็คือเป็นกล่องรับสัญญาณดิจิตอลจากเสา เสาสัญญาณส่งนะครับของกสทชนะครับ เสาสัญญาณส่งแบบนี้นะครับมาทางแผงรับสัญญาณเสาอากาศคล้ายๆกับแผงรับสมัยโบราณนะครับที่เป็นแผงใหญ่ๆสูงๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือแผงก็จะไม่ไม่ใหญ่เหมือนตอนสมัยนั้นแล้วครับก็จะเป็นแผงเดียวนะครับรับสัญญาณแล้วก็มา เชื่อมมาสายเชื่อมสายมาแล้วก็เป็นแจ็คตัวนะครับแจ็ค อาร์ เอฟ ตัวนี้ มาเสียบที่ด้านหลังกล่องนะครับ เสียบรับสัญญาณจากเสาอากาศแล้วก็ สัญญาณภาพออก เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าทีวีสัญญาณต่อกับทีวีรุ่นเก่าแบบจอใหญ่นะครับตูดใหญ่ๆนะฮะ เอ วี นะครับได้ อันนี้ผมเอามาดูนะครับเป็นกล่องเก่านะครับเอามาทำให้ดู สัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับการใช้งาน ง่ายๆได้ดูทีวีที่ชัดขึ้นนะครับบางคนไม่ไม่ไม่ติดจานนะครับเพราะพื้นที่บางทีก็อาจจะเกะกะ หรือมันจะใหญ่แล้วก็หาพื้นที่ติดไม่ได้แต่ กล่องดิจิตอลเนี่ยคือต่อเข้ากับแผงเสาอากาศหรือว่าเป็นเสาอากาศภายในบ้านเป็นเสาเล็กๆที่มีไฟเลี้ยงก็สามารถรับได้นะครับแต่จะให้ชัดดีๆนะผมวันนี้ผมจะเอาแผงรับสัญญาณเสาอากาศนะครับแผงประมาณ สิบเก้า อี เพื่อมาต่อนะครับ สิบสี่ อี ครับไม่ใช่สิบเก้า สิบสี่ อี นะครับ มาต่อรับสัญญาณง่ายๆนะครับจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมต่อยังไงนะครับนี่ครับสายที่ผมต่อมานะครับมาเข้ากล่อง ตรงนี้นะครับ งานอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับเป็นตัวอย่างผมก็ใช้สายนะครับสายที่เป็นม้วนเลยนะครับ เพราะว่าเอามาทดลองเรายังไม่ตัดสายนะครับเอาเป็นยกม้วนมาเลยแล้วก็ต่อสายสัญญาณ ออกมานอกบ้านนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับปั๊มน้ำดัง แล้วก็ ต่อสายขึ้นมานี่นะครับ แผงรับสัญญาณผมก็ใช้แผงตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แผงรับสัญญาณอย่างเงี้ย การตั้งก็ไม่ยากนะครับต่อก็คือถ้าเราซื้อมาเขาก็จะต่อสายให้เราสำเร็จแล้วนะ ต่อสายสำเร็จมาให้เราแล้วนะครับแล้วก็หมุนหมุนต่อตรงนี้นะครับ เชื่อมตัวนี้แล้วก็จะมีหมวกครอบทีหนึ่งเราก็สามารถถ้าเราติดตั้งไม่เป็นเราก็
อ่าติดตั้งหมายถึงว่าติดตั้งมาตรฐานหรือตั้งขาอะไรให้มันยึดเจาะยึดให้แน่น แต่เราไม่มีเครื่องมือเราก็สามารถที่จะเอามาวางไว้ข้างบนหลังคาก็ได้ นะครับ ประมาณให้สูงประมาณชั้นสองนะครับ ให้สูงประมาณชั้นสองนะครับผมสมมุติเอาอย่างนี้นะ ประมาณให้มันสูงประมาณชั้นสองถ้าต่ำกว่านั้นก็สัญญาณอาจจะทับทึบนิดนึงนะ จะให้ดีก็ขึ้นสูงเลยหน้าต่างออกไปนะครับแต่ถ้าคนเอาไว้ในบ้านจะไม่ได้นะครับ จะต้อง ต่อสายแล้วก็ยื่นแผงรับสัญญาณออกนอกหน้าต่างนะครับ สัญญาณจะชัดเจน เราก็มาเสียบเข้าที่กล่องนะครับ นี่ครับเข้ากล่อง เราสามารถรับชมทีวีได้เลย ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมเทสก่อนนะครับ ครับพอต่อเข้ากล่องสัญญาณเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดมาที่เมนูนะครับเข้าเมนูมาแล้วก็ มา เลือกตรงที่นะครับ เข้าเมนูมาแล้วครับ เราก็มาที่เลือกค้นหาช่องแบบอัตโนมัติหรือว่าเราไม่แน่ใจว่า สัญญาณเรามีหรือเปล่าเราก็มาที่ค้นหาช่องนะครับ มาดูช่องสัญญาณ มาเช็คช่องสัญญาณเลขทีละช่องนะครับ เลื่อนไปดู ครับ สัญญาณบางช่องคลื่นสัญญาณดิจิตอลนะครับแล้วก็ดูช่อง สัญญาณเต็มนะครับ พอเลื่อนดูทีละช่อง ช่องที่ Channel ที่สามสิบห้าก็ได้นะดูสัญญาณ ขึ้นไหมครับสามสิบสี่ เอาสามสิบหกนะครับช่องสัญญาณที่สามสิบหกอันช่องหนึ่งแล้วก็เราก็ขยับตรงนี้คือขยับนะครับขยับให้สีเขียวขึ้นสูงที่สุดนะครับขยับที่แผงนะครับที่แผงนะถ้าเกิดมันรับสัญญาณไม่ได้เราก็จับยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ หันทิศทางนิดนึง หรือว่าสัญญาณไม่แรงถ้าอย่างนี้แรงแล้วเก้าสิบแปด แล้วก็ออกนะครับ กดออกที่เมนู แล้วก็มาที่ ค้นหาช่องอัตโนมัตินะครับกดตกลงมาเลย ค้นหา ค้นหาอัตโนมัติ ก็รอประมาณสักสองนาที ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถชมช่องรายการทีวีได้ คมชัดนะครับ ครับช่องทั้งหมดก็จะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าช่องนะครับ ก็ทีวีดิจิตอลเราก็สามารถชมได้หมด ไทยรัฐทีวีช่องสามอมรินทร์ช่องเจ็ด พี พี ที วี แล้วก็ ดี แอล ที วี ก็คือช่องการศึกษานะครับ ให้บุตรหลานท่านเรียน ออนไลน์ หรือว่าเรียนผ่าน ผ่านทีวี ช่องการศึกษาผ่านทางดาวเทียมได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นวิธีการตั้งง่ายๆนะครับ กล่องทีวีดิจิตอลนะครับ สามารถที่จะทำให้ทีวีเราคมชัด แล้วก็ดูทีวีได้คมชัด โดยไม่ต้องติดจานดาวเทียมนะครับ โอเคครับ ก็คง จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ